กดยืนยันสิทธิ์คนละครึ่งบนแอปพลิเคชันไทย ID ข่าวนี้จริงไหมน้องสตางค์สตางค์ไปตามข่าวมาให้แล้วนะครับกับข่าววันที่ 2 กรกฎาคม 2568 นะครับสำหรับโครงการนี้นะครับสตางค์ไปตามมาเนี่ยมีการกดยืนยันตัวตนจริงแต่ไม่ใช่คนละครึ่งที่แบบว่าเราจ่ายเงินรัฐช่วย 50-50 เหมือนรัฐบาลยุคลุงตู่นะครับคำว่าคนละครึ่งตรงนี้เนี่ยคือโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งครับซึ่งเขาจะมีการลงทะเบียนบนแอปพลิเคชัน Amazing Thailand ซึ่งเขาได้มีการเปิดลงทะเบียนมาตั้งแต่เมื่อวานวันที่ 1 กรกฎาคม 8 โมงเช้าที่ผ่านมาดังนั้นไม่มีการยืนยันตัวตนเพื่อรับเงินคนละครึ่งเหมือนยุคลุงตู่แต่อย่างใดตอบเคลียร์ชัดนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยได้ยินข่าวบนทีวีหลายช่องแต่ว่าไม่เข้าใจสักทีหวังว่าดูคลิปนี้แล้วจะถึงบางอ้อกันนะฮะหากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมจะให้สตางค์ไปตามข่าวอะไรก็คอมเมนต์มาได้จะไปตามข่าวให้นะครับดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ